วันนี้ KruBird จะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวสอบ TOEIC ให้ผ่านภายใน สิบ วันกันฮะ เริ่มจากวันที่หนึ่งฮะ นักเรียนจะต้องรู้จุดอ่อนของตัวเองก่อนว่าเราทำไม่ได้ part ไหน ให้นักเรียนเนี่ยไปซื้อโจทย์ TOEIC แล้วลองทำดูสักหนึ่งชุด list เลยว่าเฮ้ย part ไหนเราได้คะแนนน้อยนะฮะ ส่วนใหญ่นักเรียนมักจะได้คะแนน part การอ่านน้อยกว่า part การฟัง ถ้าเป็นแบบนี้ KruBird แนะนำแล้วว่าให้เริ่มจาก part ที่ ห้า หก ก่อน เพราะมันจะง่าย ง่ายยังไง KruBird มันจะเก่งง่าย เนื่องจากมันจะวัดคำศัพท์กับ grammar เป็นหลัก เข้าสู่วันที่ สอง เลยฮะ วันที่ สอง คือเล็งให้ตรงเป้า นักเรียนต้องไปสืบมาฮะว่าช่วงนี้ข้อสอบออกอะไรบ้าง เนื่องจากว่าข้อสอบ TOEIC เนี่ยมีการใช้วนซ้ำนะ แต่เขามีหลายชุด ดังนั้นใครที่ไปสอบบ่อยๆ เขาจะรู้เลยว่า grammar เรื่องไหนออกสอบ ศัพท์คำไหนออกสอบบ้าง ถ้าเกิดใครมีติวเตอร์ถามติวเตอร์เลย ใครมีเพื่อนสอบบ่อยถามเขาเลย นักเรียน KruBird สามารถดูได้ในคอร์ส The Update ได้เลยนะฮะ อันนั้นมีเกินพอ ทีนี้มันมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์มากฮะ เพราะนักเรียนจะได้ไม่ต้องท่องจำศัพท์หรือ grammar ทั้งโลกแก เช่น เรารู้เลยว่าช่วงนี้ออกสอบคำว่า subject to แต่ subject ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าวิชานะ subject ในที่นี้เป็น adjective แปลว่าขึ้นอยู่กับ หรือบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นกับอีกสิ่งหนึ่งได้รับผลกระทบอ่ะ สมมติเราบอกว่า prices are subject to change without notice แปลว่าราคาเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โดยที่ไม่มีประกาศแจ้งเตือนก่อนนะ ข้อยากเราก็สามารถทำได้ทันที ถ้าเกิดเราเตรียมพร้อมมาก่อน วันที่สามอะจำสูตรลัดให้ได้ ในข้อสอบ TOEIC มีสูตรลัดมากมายที่ทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปล เช่น ช่องว่างอยู่ตรงกลางระหว่าง be wing be three have three ตอบ ly ได้เลย เพราะ ly หรือ adverb เนี่ยสามารถขยาย verb ที่ตามหลังมาได้ หรือถ้าเกิดนักเรียนเจอช่องว่างอยู่หลัง preposition เช่น in of about with แล้วช่องว่างอยู่ท้ายประโยคด้วย ใน choice มี verb หมดเลย ตอบเป็น gerund หรือ verb ing ได้เลยแบบนี้ถ้าเกิดนักเรียนยิ่งรู้สูตรลัด นักเรียนจะทำได้ไว สูตรลัดเหล่านี้ นักเรียน KruBird สามารถเรียนได้ในคอร์ส TOEIC Go นะฮะสำหรับคนที่เตรียมตัวสอบเอง นักเรียนพยายามศึกษา grammar แล้วหา pattern ของแนวข้อสอบให้ได้ มาดูวันที่ สี่ คือจำศัพท์ให้แม่นยำ เวลาท่อง ถ้าเกิดอยากจำได้ถาวรหนึ่งเลยฮะคำไหนที่เป็นสิ่งของหรือเป็นอาชีพคนแบบนี้ให้นักเรียนหาภาพแล้วแปะศัพท์ไปเวลาท่อง มันจะจำได้แม่น เช่น นักผู้ตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ inspector เราก็หารูปแบบนี้มา หรือรถเข็นแบบนี้เขาเรียกว่า wheelbarrow หรือเสื้อผ้านอกจาก clothes เขายังออกข้อสอบเป็นคำว่า apparel เรียกมันทันทีให้ได้ เช่น inspector wheelbarrow apparel แบบนี้เป็นต้น คำศัพท์คำไหนก็ตามที่สื่อถึงอารมณ์ ให้บิวอารมณ์เวลาท่องด้วย เช่น excited แปลว่ารู้สึกตื่นเต้น ฉันน่ะ excited มากเลยนะ เวลาที่จะต้องไปสอบ TOEIC เนี่ยฉี่แทบราดเลยแก หรือ appreciate แปลว่าซาบซึ้งในบุญคุณ ก็อาจจะพูดว่าดิฉันเนี่ย appreciate ในความช่วยเหลือของ KruBird มากเลยนะคะ Relieved แปลว่าโล่งใจฮะ เราบิวอารมณ์ฮะ โอ้ยฉันน่ะ relieved มากเลยที่สอบ TOEIC ผ่านในที่สุด ถ้าเกิดเจอศัพท์ยาก ให้นักเรียนเนี่ยแต่งเป็นเรื่องราว ทับศัพท์กับภาษาไทย เช่น investigate แปลว่าสืบสวน launch แปลว่าวางขายผลิตภัณฑ์ก็ได้นะฮะ เราก็อาจจะแต่งว่ามีคนตายที่บริษัทเราอะตำรวจเลย investigate ว่าเกิดอะไรขึ้น บริษัทของเราเลยต้องหยุด launch สินค้าใหม่เลยแก เราจะรู้สึกไม่ต่อต้าน เมื่อกี้ครูเบิร์ตจะเริ่มจาก part ห้า หก ก่อนนะ เพราะวัด grammar คำศัพท์ ที่วันที่ ห้า เราจะย้อนกลับมาเตรียมตัว part ที่ หนึ่ง เหมือนเดิมฮะ ให้นักเรียนไปสืบตามเพจติว TOEIC ต่างๆ ว่าช่วงนี้ออกสอบรูปแนวไหนคำศัพท์แนวไหนบ้าง ให้นักเรียนเนี่ยท่องศัพท์ที่เป็น verb กับคำศัพท์สำคัญ เช่น ช่วงนี้เราอาจจะเจอภาพผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษ เปิดประตูค้างไว้ให้ผู้หญิงนะฮะคำว่าเปิดค้างไว้ก็ hold hold the door hold the door หรืออาจจะเจอภาพคนเนี่ยกำลังเดินลงบันได บันไดก็ stair เดินลงก็ walk down walk down the stairs walk down the stairs อย่างครูตัวครูเบิร์ตบัง walk down the stairs อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ถัดไปหรือเราอาจจะเจอผู้ชายเนี่ยกำลังล้างรถอยู่นะฮะ แต่ว่าเขาไม่พูดตรงๆอ่ะเขาพูดว่าน้ำเนี่ยกระเซ็นกระสายออกมาจากสายยาง ไม่ใช่ถุงยางนะสายยาง สายยางใช้คำว่า hose hose ก็อาจจำไปว่า being sprayed from a hose ส่วนลูกศิษย์ครูเบิร์ตเนี่ยสามารถดูได้ในคอร์ส The Update เลยครูเบิร์ตมีใส่ไว้ให้แบบเต็มที่แล้วนะครับอยู่วันที่ หก ให้นักเรียนเตรียม part ที่ สอง ลำดับถัดมา ให้เลือกคำตอบที่สอดคล้องกับคำถามไม่สุด ให้นักเรียนเนี่ยพยายามจำ trick ในการเดาให้ได้ เพราะบางครั้งเนี่ยเราฟังไม่ทันไง อาจจะต้องใช้การเดาอย่างมีหลักการ บอกก่อนเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดในตัวเลือกมีคำไหนซ้ำกับในคำถาม อย่าเลือกข้อนั้น เพราะส่วนใหญ่จะหลอก เช่น ในคำถามมี report ข้อ A ก็มี reporter อย่าเพิ่งกาฮะถ้าฟังไม่ทัน เพราะ A น่าจะหลอกก็เหลือ B กับ C แล้วเห็นปะทุ่นแรงไปเยอะ อย่างข้อนี้บอกว่า How soon can you finish the high-tech report? แกทำรายงานเสร็จเร็วที่สุดเมื่อไหร่เนี่ย ตอบเป็นข้อ B I'll be done by Wednesday. ฉันน่ะจะทำให้เสร็จไม่เกินวันพุธนะ ถัดไปนะครับก็คือฝึกตัดใจ หลายครั้งเราอาจจะหลับใน หรือไม่ก็ฟังไม่ทัน นักเรียนอย่าไปหมกมุ่นข้อที่พลาดไปแล้ว ตัดใจทันทีฮะ เพราะอย่าลืมเราไม่จำเป็นต้องได้เต็มนะ เราแค่สอบให้ผ่านตามที่บริษัทกำหนดไว้ มาดูวันที่ เจ็ด กับ แปด นะครับครูเบิร์ตจะพูดรวมกันเลยเพราะว่า part สาม part สี่เนี่ยมันจะคล้ายกัน อันดับแรกก็คือ ฝึกอ่านโจทย์ให้ครบก่อนฟัง ก่อนที่เขาจะเปิดคลิปให้ฟังนะฮะ มันจะมีช่วงเวลาที่เขาอ่านคำสั่ง นักเรียนใช้เวลาช่วงนั้นอ่านโจทย์ให้ครบทุกข้อ เช่น What product are the speakers discussing? What does Bert suggest? What does Bert propose? เดี๋ยวแปลให้ฟัง ผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะที่เขาพูดคุยถึงกันอยู่ หรือเบิร์ตแนะนำว่าอะไร หรือเบิร์ตเสนอว่าอะไรแบบเนี้ย พอเรา อ่านคำถามไว้แล้ว แล้วได้ยินคำตอบเราจะกาได้เลย มันจะไวขึ้นมากๆ ถัดไปฮะ ฝึกนึกถึงริมฝีปากคนพูดให้ได้ เพราะจริงๆ แล้วมนุษย์ไม่ได้ใช้หูในการฟังอย่างเดียว แต่มนุษย์ใช้ตาในการฟังด้วย คิดซะว่าเขาเนี่ยอ้าปากกว้างแค่ไหนทำปากยู่ปากทู่แค่ไหน มันจะรู้สึกว่าเราฟังชัดขึ้น วันที่ เก้า มาเตรียม part ที่ เจ็ด กัน part เจ็ด คือการอ่านนะหนึ่งเลยฮะ ให้ท่องศัพท์คำเหมือนไป เพราะข้อนี้ง่ายมาก ถ้าเกิดจำได้เหมือนได้แต้มฟรี มันจะมีประมาณ สี่สิบ คำที่ออกสอบอยู่ตอนนี้ เช่น go with ไม่ได้แปลไม่ได้แปลว่าไปกลับนะ บางทีมันจะแปลว่าเลือก select ก็ได้ หรือคำว่า go over ไม่ได้แปลว่าไปเหนือนะ แต่มันจะแปลว่า discuss ได้ด้วย ปรึกษาหารือ ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยรู้ว่าออกข้อสอบคำไหน ท่องไป เจอปั๊บ ได้แต้มฟรีเลยห้าถึงสิบ คะแนน นักเรียน KruBird ดูได้ในคอร์ส The Update นะฮะถัดไปครับ ฝึกเรียงโจทย์ เพราะส่วนใหญ่จะทำข้อสอบไม่ทัน KruBird แนะนำแบบนี้ครับว่าให้ทำข้อง่ายให้ครบก่อนนะฮะ ข้อง่ายก็คือพวกที่ถามศัพท์คำเหมือนเมื่อกี้นี้ พวกถามเลขกับวันที่อ่ะตัวเลขสแกนง่าย choice สั้นๆ มันสั้นไงเลยง่าย ถามจุดประสงค์ why purpose มันมักจะอยู่ย่อหน้าแรกทำก่อน แต่พวกไหนถามถึงข้อสรุป มีคำว่า not ถามว่าจริงไหมอ่ะมันจะยาวมันจะเยอะมันจะหลอก เก็บไว้ทำทีหลังเลย ถ้าไม่ทันจะไม่ต้องเสียดายมากนะฮะ ถัดไปครับฝึกปิด บางครั้งเนี่ยเขาให้บทความมายาวมาก เราตาลายเหมือนคนตาบอดอ่ะให้นักเรียนเอาเอกสารหรือไม่ก็บัตรประชาชนที่เขาให้เราเอาเข้าไปอ่ะลองปิดส่วนที่เหลือแล้วอ่านทีละบรรทัด เราจะได้สติมากขึ้น อันนี้ KruBird ใช้บ่อยนะฮะวันที่ สิบฮะทบทวนในสิ่งที่เราไม่แม่น grammar เรื่องไหนเราจำไม่ได้ หรือโจทย์ข้อไหนเรายังทำผิดอยู่ เอามาทวนอีกรอบหนึ่ง และลองซ้อมทำข้อสอบจับเวลาอย่างน้อย สาม ชุด ให้เหมือนจริงเลยฮะ เราจะพอทราบว่าเราน่าจะได้กี่คะแนน มีเวลา สิบ วันถึงแม้ว่าน้อยก็จริงแต่นักเรียนสู้ได้แน่นอน นักเรียนบางคนเนี่ยคะแนนเพิ่มเป็นร้อยคะแนนภายในเวลาไม่กี่วันก็มีนะฮะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ ส่วนนักเรียน KruBird ไม่จำเป็นต้องไปสืบอะไรเพิ่มเติมเลย เพราะ KruBird หามาให้ครบแล้วอยู่ในคอร์ส TOEIC Go ทั้งปูพื้นสอนเทคนิคแล้วก็เก็งโจทย์นะฮะ อย่าลืมไปดูให้แม่นยำแล้วกันนะฮะ ฝากคำคมทิ้งท้ายฮะ Action is the key to all success การกระทำเป็นหัวใจแห่งความสำเร็จฮะ ถ้าเกิดเราเริ่มลงมือทำเท่ากับว่าเราเปิดประตูต้อนรับความสำเร็จแล้วนะฮะ ขอให้สอบผ่านกันทุกคนครับ